สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ ขอัต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาส์มันคันปากเต๋าทีพูครับ
บ เมามันคันปาก โชว์เอกภพครับ
อ่าช่วงแรกช่วงนี้นะฮะอายุน้อยร้อยกับโลคุณผู้ชมนะต้องหันมาดูแลสุขภาพนะฮะเพราะว่าอายุอายุเยอะแล้วน้ำหนักมันก็ไม่ลงบางคนอายุน้อยน้ำหนักก็เป็นร้อยนะฮะวันนี้ลงได้ถึง
ครับ
หกสิบ กิโลเลยสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนพลัสนะฮะสาหร่ายสีน้ำตาล L-Carnitine นะฮะยังใส่ครบเหมือนเดิมเกือบ ยี่สิบ ตัวเพิ่มเติมนั่นก็คือ L-Carnitine เขาเรียกว่าซินไบโอติกมีทั้งโปรไบโอติกและก็พรีไบโอติกนะฮะพุงย้วยๆลงนะฮะแขนขาใหญ่ๆเล็กลงอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมนะวันนี้นะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนพลัสมาพร้อมโปรโมชั่นที่พิเศษมากครับ
โปรโมชั่นวันนี้ หนึ่งกล่องมี สามสิบ แคปซูลนะครับ ปกติราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ และถ้าสำหรับใครที่อยากจะได้โปรโมชั่นสุดพิเศษเพิ่มไปอีกก็คือพร้อมโอนเลยเนี่ยนะฮะ เราลดไปอีก สามร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ และทุกออเดอร์นะฮะโซโซโนพาร์ทแถมแมสสิบชิ้น รวมถึงสเปรย์แอลกอฮอล์พกพาไปอีกหนึ่งอันด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับมีวิธีลดควบคู่การปรับอาหารเพิ่มเติมแนะนำคุณไปด้วยไปที่ ไลน์ แอดได้เลยครับ ที่โซโซโนไทยแลนด์นั่นเองนะครับ หรือแฟนเพจ Facebook โซโซโนเว้นวรรคไทยแลนด์นะจ๊ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะฮะมากันที่ข่าวบันเทิงข่าวแรกเลยแล้วกันครับ
อ่ะเริ่มต้นดีกว่าครับไปดูคุณมดดำดีกว่าครับทานข้าวกับคุณพ่อครั้งที่สามของปีเหนื่อยท้อเมื่อไหร่มีปัญหาเมื่อไหร่ก็กลับไปหาที่บ้านนะฮะ
ฮะ ฮะ
จบประเด็นดราม่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับกรณีที่คุณมดดำเองได้มีการนำเสนอข่าวการเปิดตัวเพลงใหม่แล้วก็มีกระแสของที่เพลงลิซ่าไปผ่านฟีของนิชคุณแบมแบมต่างๆนานา
ฮะ
คราวนี้เองเนี่ยนะครับไปมีการพูดเชิงเปรียบเทียบกับสองศิลปินหนุ่มสัญชาติไทยเหมือนกัน
ฮะ
ซึ่งทางมดดำก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
ฮะ
และก็ได้ขอโทษศิลปินทั้งสองคนผ่านไลฟ์สดแล้วก็ในรายการแฉเอาทุกอย่างว่าจบไปแล้ว
ฮะ
ทุกอย่างมันจบเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ
ฮะ
หลังจากที่ผ่านพ้นกระแสดราม่าถาโถมเข้าไปแบบไม่นานเนี่ยล่าสุดคุณมดดำก็ได้หาเวลาว่างครับนัดทานข้าวกับคุณพ่อสุชาติตันเจริญก่อนที่เจ้าตัวจะโพสต์ภาพครอบครัวร่วมเฟรมกันอบอุ่นแล้วครับพร้อมแนบข้อความบอกว่าหามตัวเองเหนื่อยสุดนะท้อสุดกลับไปหาพ่อดีกว่า
อ่า
สรุปปีนี้ได้กินข้าวกับพ่อรอบนี้ครั้งที่สามของปีตายหาถ้าไม่มีกรอบหรือว่ามดเล็กก็คือพี่กับน้องเนี่ยนะครับ
อ่า ค่ะ
ลากไปกินข้าวกับพ่อเนี่ย
อ่า
เราก็จะได้เจอเขาบ้างไหมเนี่ยเออประมาณนี้นะครับแล้วก็ลงภาพแบบนี้เลยเนี่ยนะครับในไอ
อ่า ฮะ
จี Story นะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นการรีโพสต์จากคุณมดเล็กด้วยนะครับนี่
อ่า มีพี่น้องสามคนใช่ปะ
ครับ
สามคนเนาะ
คนขวาสุดน่าจะเป็นคุณมดเล็กแล้วก็มีคุณคนเสื้อเหลืองๆก็น่าจะเป็นคุณก๊อฟ
อ๋อ อ๋อมดดำนี่พี่คนโตป่ะพี่คนโตเนาะ
แล้วก็ซ้ายสุดก็เป็นคุณมดดำ
มดดำไม่มีมดตะนอยนะ
แล้วก็คุณพ่อสุด ไม่มี
มดคันไฟไม่มีนะ
ไม่มีมีแค่คุณมดเล็ก
อ๋อนะคะคุณสุชาติตันเจริญนะคะประธานสภาใช่ไหมฮะ
ครับ
สุชาติตันเจริญนะฮะ
อืม
ลูกอ่าพ่ออยู่อีกพรรคหนึ่งลูกอยู่อีกพรรคอีกมีความคิดเห็นอีกพรรคหนึ่งแต่เขาก็อยู่บ้านเดียวกันได้นะคะใครไปแถวอ่า
เออ ครับ
แปดริ้วฉะเชิงเทราก็จะเห็นนะคะ ป้ายใหญ่ยักษ์เลยนะคะ อยู่ขวามือเห็นว่าสุชาติตันเจริญนะคะ นึกว่าแบงค์ทีแรก
อืม ทำไมอ่ะ
อ๋อเหมือนแบงค์เลย เหมือนธนาคารแต่ไม่ใช่เป็นบ้านของมดดำเป็นบ้านของคุณพ่อมดดำ
หรอ อืมอืม อ๋อ ครับ
นะคะก็เป็นสสจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ครับ
หลายคนก็เรียกคุณพ่อสมัยก่อนว่าฉีกลางมดดำเล่าให้ฟังนะไม่ได้พูดเองนะ
อืม ครับ ครับ
มดดำบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณพ่อร้ายมากแสบมาก
อืม
ฉีกลาง
ทำไมอ่ะคุณแม่
ไม่รู้ <laughs> ฉี
เป็นฉายาใช่ไหมอ๋อฉีกลางเนาะ
ฉายา ฉีกลางนะคะ เหมือนโอมอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ก็ได้ฉายาอย่างเงี้ย
ว่า
หมวยเล็กอย่างเงี้ยอืม
หมวยเล็กทำไมต้องเป็นหมวยเล็กอ่ะ
<laughs> เอาก็ตัวเล็ก
เป็นน้องสุดท้องใช่ไหม
เป็นน้องสุดท้องเออ
อ๋อ เป็นเชื้อเป็นเชื้อสายจีน
เป็นเชื้อสายจีนนะคะเออแล้วหยุดไปวันศุกร์ไปทำอะไรมา
เออ ไปเที่ยวดิ
ที่ไหนอ่ะเอาฉันอุตส่าห์บอกคุณผู้ชมว่าเธอพาแม่ไปฉีดวัคซีนนะ
แม่จะไปฉีดวัคซีนแม่ไปฉีดมาแล้วแม่ต้องรออีกสามเดือน
ก็เขาบอกว่า เขาบอกว่าเนี่ยแม่พาแม่ไปฉีดวัคซีนฉันก็บอกโกหกคุณผู้ชมไปเลยแล้วสักพักก็มีรูปโอมไปกับผู้ชาย
โอไม่เคยบอกว่าโอพาแม่ไปฉีดวัคซีนเลย ไม่เคยพูดเลย
เออ เออแม่ก็เลยตกใจไงทำไม
ไปพักร้อน
ทำไมแม่ผมสั้น เออ
<laughs> ไปพักร้อนแล้วก็ไปเที่ยว
ไปพักร้อนไปเที่ยวกับน้องคนนั้น
อืม ไปเต็มเลย
แล้วทำไมถ่ายแค่สองคนล่ะ
อ่ะก็อยู่เนี่ยน้องมานอนกันสองคนก็นอน
แล้วมีอะไรมีเพศสัมพันธ์กันไหม
ไม่มีน้องเฉยๆน้องชายไม่เกี่ยวกันเออ
ไม่มี เหรอ เหรออ้าวเดี๋ยวทำไมเพื่อนเพื่อนอีกคนนึงบอกว่าแม่มันคันมากเลยมันไปกับผู้ชาย
เพอเจอไม่ไปฟังมันเยอะเนี่ย
เออแต่มันพูดเรื่องจริงนะอีเนี่ย
ไม่จริงหรอกอืมขยันพูดนะมันนะ
เหรออืม เออชื่ออะไรนะมาวิน
เออ นาวิน
นาวินนาวินต้าเหรอเออ
เออ นา นาวินเฉยๆ
อ๋อเหรอคะ
แต่ชื่อแต่ว่าแต่สมัยแต่งหญิงเนี่ย
เออ
ชื่อมีกรอบ
ชื่ออะไรนะ
มีกรอบ
หมี่กรอบอันนี้ใบชากับหมี่กรอบอืมแต่งหญิงด้วยกันถูสุพรรณนะคะเออไม่เคยแต่งนะคะ
เออ <laughs> เฮ้ยไม่เคยแต่ง ไม่ <laughs> เคยแต่ง
ไม่เคยแต่งแล้วบึงชวาแล้วเป็นไงบ้าง
พูดถูกเลยดิมึงจะว่า
เออเป็นไง ได้กี่ไม้
ไม่ได้ไปโอ้โห
ไม่ได้ไปนะ
แต่คนเขาเริ่มกลับไปเที่ยวกันแล้วนะแม่
เหรอเออเดี๋ยวอุ่นก็ได้ก็ได้อีกหลายไม้แหละ
ไม่ไปไปทำไมล่ะ
อืมค่ะอ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงต่อครับ
เราไปดูนักปั้นมือทองดีกว่าอันนี้คุณแม่ก็ชอบพูดถึงอยู่บ่อยๆนะฮะ
เมื่อวันก่อนเจอเดินอยู่ในซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
อืม
แล้วก็ขับรถจะชนคุณแม่
แม่อุ๊บเนี่ยนะ
แล้วก็เออแล้วขับเดินช้าๆเดินเดินเร็วๆหน่อยเป็นกระเทยแก่เดินช้าจังเลย
เออ
หันมาด่าคุณสุดฤทธิ์
เออ
เออเชียร์เอ๊ะแม่อะไรนะอะไรนะอะไรนะเข้าข้างแต่อีมดดำนะเข้าข้างแต่อีมดดำอ่ะเออ
ด่าว่า เออ เออ เออ
ไม่กล้าชนคุณแม่เพราะว่าคุณแม่มองข้างหลังนี่เหมือนนางเอกหนังสมัยก่อน
เรื่อง
นวรัตน์ซื่อสัตย์
โอ
อีโลน้ซ่าอืม
อ๋อ
คุณแม่ทำไมตอนนี้คุณแม่อะไร
คือบอกว่านักปั้นมือทองอย่างพี่อุ๊บวิริยะตอนนี้รับว่าสุดลำบากจริงๆถึงขั้นต้องยืมเงินคนในวงการแล้วนะฮะ
ลำบากทุกคนกับแม่ขาตอนนี้
เออที่ก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นขายทองที่ใส่มานานเกือบสามสิบปี
จริงๆแม่น่าจะไปม็อบเมื่อวานนะคะ
ทำไมอะคุณแม่
อ่าเพราะเขาไปกันหมด
เออ
แต่แม่น่าจะไปนะคะ
เออ
นะฮะแล้วไงต่อ
เนี่ยแล้วก็บอกว่าขายทองที่ใส่มานานกว่าสามสิบปีไปเกือบสี่สิบบาทแล้วก็บอกเออ
ขายทองไม่ใช่แถมทอง
อ่าขายทอง
ขายทองนะโอเค
เออแล้วก็บอกว่าเหลือทองติดตัวอยู่แค่ห้าบาทเองตอนเนี้ย
โอ้ยแม่ยังเหลือคนอื่นเขาไม่เหลือตั้งนานแล้วแม่
เออ ซึ่งนะครับในตอนแรกก็รู้สึกใจหายว่าเคยใส่มาสามสิบปี
เออ
มันก็จะโล่งๆคอหน่อยนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะค่ะ
เดินไปเดินมามันก็รู้สึกว่ามันไม่หนักอ่ะ
ค่ะ
มันไม่มั่นใจ
เออ
เออแล้วก็อายร้านทองด้วยแต่คิดดูใครๆเขาก็ขายกันเนาะตอนนี้นะพอเราก็เลยตัดสินใจขาย
ค่ะ เออ ค่ะ
ล่าสุดนะครับคุณอุ๊บวิริยะก็เปิดใจอีกครั้งว่าช่วงนี้ลำบากจริงๆเกิดมาเขาเรียกว่าเกิดมาจนอายุขนาดนี้แล้วเนี่ย
เออ เนี่ย ผมดู มึงดูแมวสิ
อืม
แมวดูท่าทางกลัวแม่
ไม้แมวยิ้มเยอะ
ยิ้มผีเลยแต่แมวมันกลัวอย่ามาเข้าใกล้กูอย่ามากินกูแมวบอกเออแมวมันจะขู่อย่างเงี้ยเวลาสมมุติว่ามันไม่ชอบใครมันจะทำหน้าอย่างเงี้ยมันจะแยกเขี้ยวแมวมันกลัวแม่ไง
แม่บอกอ้า เออ
เพราะแม่เป็นนางเอกหนังเรื่องอีโลนซ่าเออ
อ๋อเนี่ยคุณแม่ก็บอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยเกิดมาอายุป่านนี้แล้วเนี่ย
ฮะ
ยอมรับว่าช่วงนี้ลำบากสุดเลย
ค่ะ
ที่ผ่านมายังพอมีเงินหมื่นเงินแสนหมุนใช้อยู่แต่ตอนนี้หมดจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเดือนที่แล้วยังไปขอยืมดาราท่านหนึ่งมาอยู่เลย
เออ
ซึ่งยอมรับว่าไม่เคยยืมเงินใครมาก่อนนะแต่ช่วงนี้มันลำบากจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
พิษโควิดเนี่ยต้องทำให้ปิดโรงเรียนสอนการเดินแบบสอนปรับบุคลิกภาพงานแล้วก็เงินหายไปวับเลย
ค่ะ
มีของเก่าก็ใช้มาในช่วงระยะเวลาที่มันหยุดมาไง
มันก็หมดอ่ะแม่
ตกอับนะฮะ
ของเก่ามันสองปีก็ไม่พอหรอกค่ะ
บอกว่าถ้าจะพูดว่าตกอับเนี่ย
แม่ก็ต้องไปม็อบเมื่อวานนะคะที่ตรงอโศกอะค่ะเนี่ยแม่ก็แต่งอย่างเงี้ยไปแล้วขับมอเตอร์ไซค์ไปปั่นจักรยานไปก็ได้
อืม อืม เออ
เออแล้วก็ไปม็อบเมื่อวานน่ะที่ณัฐวุฒิเขาเอาแท็กซี่ขี่ขี่ชนกับรถถังอะ
อืม
แม่ไปม็อบเลยรับรองเชื่อลูกสาว
อืม
เออยังไงก็ได้เออ
อืม ได้อะไร
ได้ได้เด็กมาปั้นอีก
โอ
<laughs> เนี่ยแม่ใส่ชุดนี้ไปไปม็อบอะแม่ไปม็อบเลยนะคะเออเอ๊ะแต่แม่แม่จะไปไหมว่าม็อบแต่ว่าการเมืองแม่ไม่ยุ่งนี่เออแม่ไม่ยุ่งกันนี่แม่แต่งนี้ก็ได้ไปไปม็อบเนี่ย
้ อืม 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 อืม
รับรองแม่เอ้ยเป็นดาวม็อบเลย
เนาะฮือเลยอ่ะ
เออเขาก็จะบอกว่าเอ้ยนางเอกหนังมามาม็อบด้วยอีโลนซ่า
อืม อืม
นะคะ อย่างนี้เหรอแล้วไงต่อ
คือตอนนี้พี่โควิดเนี่ยทำให้ทุกอย่างมันจบไหมคุณแม่ก็อย่างที่บอกว่า
จบทุกคนแม่
ตอนเนี้ย จะใช้คำว่าตกอับก็ได้ไม่กดเลยเพราะมันคือเรื่องจริง
ค่ะ ค่ะ
อีกทั้งเผยว่าแค่ตัวเราก็แย่แล้วแต่ยังมีทั้งน้องหมาแล้วก็ยังน้องแมวอีกหลายตัวที่ต้องดูแลและตอนนี้ตนแล้วก็ในแบบชื่อว่าน้องชาไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ ชื่ออะไรนะ
น้องชาไทย
ชาไทยอนิชาโอม
เออ <laughs> ก็หันมาทำน้ำปลาร้าปรุงสุกขาย
เออเออจะเอาน้ำปลาร้าเฟี้ยงกูมันก่อน
เหรอ
มาอดหนุนแม่หน่อยสิโอ้แม่หนูไม่ทาน
เออ
หนูทานปลาร้าไม่เป็นเออ
เออก็เลยบอกว่ากับทำก๋วยเตี๋ยวยวนเพื่อความอยู่รอดเออก็
เออ ค่ะ แม่ปรุงเองนะคะน้ำปลาร้านะคะเออปลาร้าปกติมันต้องทำจากปลาใช่ไหม
ก็ ครับ
ของแม่ทำจากอะไร
ทำจากอะไร
แมว
โอ้ย
ไม่ใช่ก็มีแมวมาดูไงน้องแมวน้องเมอมาดูไง
อ๋อ เพิ่มความน่ารัก
เพิ่มความน่ารักให้กับแม
เออ่
เออนะคะ
โอ้ใส่ไอ้นี่ด้วยนะแม่ชดาลิซ่าลิซ่า
อ้าวลิซ่าไง
ลิซ่า
ลิซ่าเนี่ยได้ต้นแบบมาจากแม่อุ๊บนะเพลงเออแบ็คพิงเนี่ย
เหรอเออ
แม่อุ๊บเนี่ยแหละเป็นตัวต้นแบบ ที่เขาประท้วงประท้วงกันที่ที่
เออ
คัมโบเดียประท้วงกันที่เขาประท้วงแม่นั่นแหละ
เออทำไมอ่ะ
แต่งกายแบบล้อเลียนเออนะคะ
เออ ล้อเลียนเหรอเออ เออ
คุณแม่สวยเชียวเออ
เมื่อกี้จะด่าแม่ของยืนอยู่กับอะไร
อะไรนะ
มันหัวแม่
ปักอยู่กับศีรษะ
สงสัย
เออ
ว่าว่ากิบดำล็อกอะ
ว่า เฮ้ย แหมเข้าข้างแต่อีมดดำนะ
กิบ เออ
เออวันศุกร์วันศุกร์ที่ผ่านมาเจอแม่ไง
เออ
เข้าไปทีวีพูลแล้วเจอแม่ไงแม่บอกเอาน้ำปลาร้าอุดหนุนน้ำปลาร้าแม่หน่อยสิแม่หนูไม่ทานปลาร้าเอ
เออ เออ เออ
อ
เอาบ้านนายอยู่แถวซอยนั้นเหรอ
แม่ละ แม่แม่แม่อยู่ตรงข้างเดอะมอลล์บางกะปิตะวันนาอยู่ติดตะวันนาเป็นคอนโด
อืม ครับ
เป็นคอนโดเป็นคอนโดแม่ก็อยู่กับแมวแมวหลายตัว
อืม อืม
แล้วกลางคืนแม่ก็เดินเตะเตะเพราะแม่เป็น
อืม
cat woman
อ
เอื อแม่ก็จะเดินเตะเตะกลางคืนแล้วแม่ก็จะไปซื้อไก่ทอดอยู่ข้างข้างตะวันนา
ม ครับ
แล้วแม่ก็จะเอาไปให้หมากินแมวกินเออบางทีก็เห็นแม่กินด้วยอะไรเงี้ยเออ
อืม เออ ก็กินด้วยกัน
กินด้วยกันแต่ส่วนใหญ่แม่ซื้อเป็นโครงไก่ แม่ไม่ค่อยซื้อเนื้อเนื้อหนังให้หมาแมวกินแม่โครงไก่มันถูกไง
อ๋อ <laughs> ทำไมอ่ะ อืม
บางทีแม่ค้าเขาก็แถมให้ไง
อ๋อสามกับ
แต่จริงๆเขาห้ามให้หมาให้แมวกินโครงไก่นะ
ใช่ใช่
ไม่ดีนะมันติดคอนะแม่
แล้วก็ไปพอแล้วไปทำให้ลำไส้อักเสบ
ใช่นะคะแต่ว่าแม่ก็แม่ก็ตอนนี้ลำบากทุกคนแม่ไม่ต้องแม่เลยทุกคนลำบากกันหมด
อืม
นะคะ จนกว่าอย่างที่โอมบอกอะค่ะ จนกว่าจะไป <laughs> จนกว่าจะไป
เออ ใครไปอ่ะ
ฮะ
ใครไป
ก็แม่ต้องไปม็อบแม่อุ๊บต้องไปม็อบเออ
อ๋อ <coughs> จนกว่าแม่แม่อุ๊บจะไปม็อบใช่ไหม
แม่อุ๊บจะต้องไปม็อบ
แม่จะได้มีในแบบนางแบบเพิ่ม มีงานเข้ามา
เพิ่ม อีโอมเอ้ยเพิ่มก็ไม่ได้ช่วยอะไรตอนเนี้ยกูบอกเลย
<laughs> มาเป็นภาระอีกไง
กูบอกเลย
อืม
ไม่มีจะกินทั้งประเทศแล้วตอนเนี้ย
อืม
ลำบากกันไปหมดแล้วคุณผู้ชม ใครที่มีเก็บไว้เจ็ดปีที่แล้วมันก็หมดเกลี้ยงกันหมดแล้วล่ะ
อืม
มีล้านก็หมดล้านมีสองล้านก็หมดสองล้านอ่ะเจ็ดปีมาเนี่ย
อืม อืม ครับ
แทบจะไม่ไหวกันแล้ว
โควิดเป็นเพิ่งสองปีครับ
ฮะ
โควิดเพิ่งสองสามปีแม่บอกเจ็ดปีได้ไง
เจ็ดปีที่มาน่ะ
<laughs> หมายถึงโควิดอะ
<laughs> ไม่ใช่
ใครอะ
คือคือคือไอ้นี่ก็ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพอโควิดมามันก็น็อกกันหมดน่ะ
เออ เออ
เธอเข้าใจไหมโรงงาน
เหมือนมา confirm ปะ
โรงโรงงานปิด
เออ
ทุกอย่างพังประเทศปิด
อืม อืม
วันก่อนเมื่อวานเมื่อคืนอ่านเดนมาร์กถอดแมสแล้วนะคะเปิดประเทศแล้ว
ครับ
เดนมาร์กบอกว่าไม่โควิดต้องอยู่กับมันให้ได้
อืม
ต้องอยู่กับมันให้ได้ ป่วยก็รักษาไป นะคะบางคนฉีดวัคซีนไปสามเข็มเนาะอย่าง
อืม
อย่างที่ราชบุรีอ่ะ
อืม
ฉีดไปสามเข็มอ่ะยังไม่รอดเลย
ตาย
ไม่ตาย
เอ้ยไม่มีมันมี
ติดลงปอด
เออแต่ว่ามีคนหนึ่งที่ออกข่าวเหมือนกัน
เออ
ที่เข็มสามอ่ะ
เข็มสาม
น็อกเหมือนกันตาย
เขาบอกว่าเราต้องฉีดอะไรโมเดอร์นานี่นะคะเข็มสามเนี่ยภูมิมันจะขึ้น เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วโมเดอร์นามันจะมาเมืองไทยไหม
อืม ก็คนก็จองจองไปก็
เราเห็นเพื่อนจองมาเดือนกว่ายังไม่เห็นมีคำตอบจากโรงพยาบาลเลยอ่ะ
ยังยังไม่มีอะไรเลยจนจนคนที่จองเนี่ย ต้องไปดิ้นรนหาวัคซีนกันแล้วเนี่ย
ไม่ต้องไปหาหรอกค่ะหาไปก็เหนื่อยเดี๋ยวรอให้มันซาซาให้มันตายกันเยอะๆ
อืม
<laughs> มันก็ไม่มีคนฉีดแล้ว
อืม
นะคะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะลำบากกันไปหมดเลยทุกหย่อมย่า
อืม มา ก็นั่นแหละหมอยงก็บอกว่าวัคซีนที่มีอยู่ในไทยดี
คนตายนะคนนั้นก็เลยนะล้มเหลวนี่ที่ฉีดไปสองเข็มสามเข็มอ่ะ
เออ อ่าใช่
เขาบอกซีโนแวคแอสตราใช่ไหมที่ฉีดมาแล้วถ้าเกิดจะต้อง น้องทำงานโรงพยาบาล มันฉีดมันรอฉีดเข็มสามแล้วนะคะพยาบาลเขาฉีดกันเข็มสามเข็มสี่นะคะ
อืม booster กันไป
นะคะเราก็ต้องรอโมเดอร์นาเพราะโมเดอร์นามันทำให้ภูมิเราขึ้นเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วส่วนยี่ห้ออื่นก็หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบแล้วแต่ตามลำดับเมื่อวันก่อน ที่โรงเกลือ
อือฮึ
เด็กเขมร
ครับ
เด็กเขมรที่แบบลำบากลำบากอ่ะ
อืม
ที่อยู่ฝั่งไทยนะที่อยู่ฝั่งริมชายแดนอ่ะ
อ่าอยู่เขา
หนูรู้ไหมว่าเขาฉีดอะไร
ฉีดเลยคุณแม่
เขามีบัตรประชาชนเขมรเขาฉีดอะไรหนูให้แม่ให้หนูทาย
ครับ ไฟเซอร์
ถูกต้อง <laughs> เด็กเขมรนะ
เออ
ที่มันขอทานนะเขาฉีดไฟเซอร์
เออ แล้วคุณแม่ล่ะ
ฮะ
คุณแม่ล่ะ
ซีโนแวค
เข็มสอง
แอสตรา เข็มสามกูยังไม่รู้เลย
เข็มสามจะไป
มันมันมีไหมมันมีไหมจองเข็มสามหรือว่าต้องเสียตังค์แล้ว
ของแม่อะแม่ต้องรอก่อน แต่ถ้าแม่จะแม่แม่จะจองแม่ก็จองได้นะ
อุ๊ย เหรอ
สำหรับบูธอะแต่แม่ต้องรอประมาณสามถึงหกเดือนถึงจะฉีดได้แม่จะไปฉีดเลยไม่ได้
ไม่แม่จะฉีดเลย ไหนไหน
มันไม่ได
ไหน้ไหนก็ไหนไหนแล้วอีดอกเฮ้ย
เอ้า มันไม่ได้
เออ
เออแล้วก็ต้องรอดูแม่ลองถามเพื่อนๆแม่ดูอะน่าจะมีเปิดให้จองอยู่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วไง
ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วกูไม่รู้จะทำยังไงแล้วคุณผู้ชมเด็กใครเคยไปตลาดโรงเกลือบ้างมันก็จะมีเด็กน้องๆเขมรนะใครที่มีบัตรประชาชนเขมรต้องบัตรเขมรนะคะไม่ไม่ใช่ไทยนะคะต้องเป็นเขมรเลยนะคะ
อ่า ครับ เออ
เขาฉีดไฟเซอร์ค่ะ
อืม
เขมรฉีดไฟเซอร์ให้เด็กเด็กบ้านเขานะคะ ไฟเซอร์นะคะ ส่วนส่วนคนที่ว่าโตขึ้นมาเขาก็จะฉีดจอห์นสันกับไฟเซอร์ให้แล้วก็เด็กเด็กที่แบบว่าเวลาเราข้ามไปฝั่งนู้นนะก็จะมีเด็กที่เป็นเขมรที่แบบว่า
อืม อืม เด็กน้อยเลย
เด็กขอทางขอตังค์บ้างขอทานบ้างอะไรเงี้ยไฟเซอร์นะคะ
อืม ครับ
ไฟเซอร์
อืม
ฉีดไฟเซอร์นะคะแค่คุณมีบัตรประชาชนเขาเขาฉีดให้เลยลูกสาวบอกมาเพราะว่าลูกสาวเนี่ยทำงานอยู่ห้างแถวนั้นบอกว่าแม่เมื่อวานเขาฉีดกันแล้วเขาฉีดของยี่ห้ออะไรอ๋อไฟเซอร์แม่มึงไม่ไปขอก็ฉีดให้
อืม อืม อืม
<laughs> อนุเคราะห์หน่อย
ไม่ได้เพราะเราถือบัตรประชาชนไทย
บอกว่าขอท่านฮุนเซน <laughs> อนุเคราะห์หนูหน่อยได้ไหมคะ
เราถือบัตรประชาชนไทย
เออ
เราก็ได้เราจะต้องได้รับวัคซีนที่ดีของประเทศไทยเท่านั้น
ก็คือ
ซีโนแวคแล้วก็แอสตราที่อยู่ในตอนนี้
ได้ค่ะกูฉีดครบหมดแล้วค่ะอ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับโซโซโนพลัสนะฮะ
เออ ครับ
คุณผู้ชมนะลดเร็วลงเร็วต้องโซโซโนพลัสเท่านั้นวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้โซโซโนพัทหนึ่งกล่องมีสามสิบแคปซูลคุณผู้ชมนะฮะปกติหนึ่งกล่องราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมแต่ถ้าใครพร้อมโอนอยากจะสั่งเลยโทรปุ๊บแชทปุ๊บและสั่งปุ๊บโอนปั๊บลดไปอีกสามร้อยบาทเหลือ หนึ่งพั พันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับและยังแถมแมสสิบชิ้น
ค่ะ
รวมถึงสเปรย์แอลกอฮอล์พกพาอีกหนึ่งอันทุกออเดอร์เลยนะครับ สนใจรายละเอียดได้เลยครับที่โซโซโนไทยแลนด์หรือแฟนเพจ Facebook โซโซโนเว้นวรรคไทยแลนด์นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ